เอาละครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิว skin ใหม่ล่าสุดของเจ้าปีศาจแมงมุม soul weaver ที่มีชื่อว่าใต้แสงสปอตไลท์ skin นี้จะมาในธีมของนักเต้นบัลเล่ที่มีหลายขามากๆเลยนั่นเองครับใบหน้าของปีศาจแมงมุมยังคงสวยงามเหมือนเดิมเลยแต่ขารอบๆตัวของเธอนั้นแอบพาหลอนอยู่ไม่น้อยเลยนั่นเองครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้แล้วก็ skin นี้สามารถได้รับแบบฟรีๆเพียงแค่เราไปเล่นภายในเกมเก็บสะสมตั๋วให้ครบหกร้อยใบก็สามารถนำมาแลก skin ใต้แสงสปอตไลท์ได้เลยนั่นเองครับและในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop โน หนึ่ง เรื่องการเติมเกม เติมเกม iDentity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืน กระดุมแดงเข้าไว เติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้ หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค แล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆของ skin ใหม่ล่าสุดของเจ้าปีศาจแมงมุมที่มีชื่อว่าใต้แสงสปอตไลท์นั่นเองครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะได้ให้ดูสักหนึ่งเกมแล้วกันครับ เพื่อนๆจะได้ดู movement ต่างๆเกี่ยวกับ skin ใหม่ล่าสุดของเจ้าปีศาจแมงมุมครับ ตรงนี้เจอกับ female dancer ครับ เดี๋ยวเราล้อๆนิดนึงครับไม่ให้เขาเห็นนะ เก็บกล่องดนตรีแบบเร็วไปแล้วครับ แล้วก็ในเกมนี้ก็จะเจอกับเชียร์ลีดเดอร์นักคริกเก็ตนักกีฏวิทยาแล้วก็นักเต้นหญิงนั่นเองฮะ ตรงนี้นักเต้นวางกล่อง slow ได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราไล่เรื่อยๆนะเดี๋ยวเราเคลียร์ไม้ก่อนครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีจังหวะต้องเคลียร์ทางด้านของกล่องดนตรีช้าออกไปอ่ะ คือไม่งั้นไล่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวสำหรับเกมนี้ผมอาจจะไม่ได้ภาพแบบรัวๆมันๆเรือหางยาวแต่อย่างใดครับ เดี๋ยวไปแบบชิวๆสบายๆแล้วกันนะ ยังมีกล่องดนตรีเร็วได้ไหมโอ้โหไม่ทันนะ เดี๋ยวผมเคลียร์ไม้ก่อนครับ ต้องบอกว่านักเต้นเขายื้อเวลาได้ดีนะ เดี๋ยวผมต้องเล่นกับยายแล้ว โอเคได้แผลหนึ่งสวย มีเชียร์ลีดเดอร์อยู่ใกล้ๆครับ โอเคปลดล็อกพอดี ถุยใยได้ปิ้วโอเคสวย ผมอาจจะต้องเปลี่ยนตัวว่ะ ทุกคน คือ step นักเต้นคือแบบว่าลุกดีอ่ะ คือไคดีมากเลย เดี๋ยวผมเปลี่ยนเอาเชียร์ลีดเดอร์ครับ ได้แผลหนึ่งไม่ทัน จังหวะเขาพุ่งมาดี ใหญ่ไม่โดนด้วย ขอหนึ่งที โอเคสวย คือปีศาจแมงมุมผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ ผมว่าตัวละคร soul weaver เล่นไม่ยากนะ แต่ว่ามันถูกแก้ทางง่ายด้วยครับ ก็เลยไม่ค่อยได้รับความนิยมสำหรับผู้เล่น hunter หลายๆคนสักเท่าไหร่นะ ตรงนี้ใยเราเหลือสามสิบครับ เดี๋ยวเล่นมุมนี้ได้นะ เดี๋ยวดักใยได้ โอ้เขาฉีกเว้ย ยิงใยได้ครับ โอเคสวย เสร็จไปแล้วสองเครื่องใกล้ๆมี female dancer อยู่ครับ จับพี่ขึ้นมา เดี๋ยวถ้าเกิดมีจังหวะหรือว่าใยพอเนี่ยเดี๋ยวผมจะห่อหมูยอให้ทุกคนได้ดูด้วยนะ คือห่อใย survivor ครับ เดี๋ยวต้นเกมเดี๋ยววางเก้าอี้ไปก่อนนะกัน ตรงนี้คริกเก็ตมีติด Wanted Order ครับ รอยเท้าฉีกออกขวา โอเค เหลือสามเครื่องกับสี่คน เพิ่งจับวางได้หนึ่งคนแรกครับ วางใยก่อน คือวางใยดักอ่ะคือถ้าเกิดเขาจะฉีกไปก็ต้องติดใยเราเราจะเห็นออร่าไง โอ้ถุยใยไม่ได้แป๊บนึง โอ้โหแล้วหลบ หัวเรา skill ขั้นสุด ไล่ต่อไล่ต่อ ระวังโดน โอ บี อย่างเดียว โอ้ฉีกซ้ายนะผมยิงใยได้ครับ ปิ้วสวย ฉีกซ้าย มีแบตเตอร์ standby ใกล้ๆอ่ะแต่ว่าแบตเตอร์เจ็บเขาอาจจะเข้าสุดมากไม่ได้นะ โอ้เขาวิ่งยาวนะผมนึกว่าเขาจะขึ้นรถไฟเดี๋ยวไล่ตามต่อครับ ใหญ่พร้อมยิงใหญ่พร้อมยิง ปิ้วโอเคสวย แบตเตอร์ไม่น่ามานะโอเคจับวางเก้าอี้จรวดระหว่างเล่นก็ดู skin ไปด้วยนะถามว่าสวยไหมผมว่าหน้าของปีศาจแมงมุมมาสวยทุก skin อยู่แล้วครับ แต่ว่าขามัน <laughs> ขามันดูแบบหล่อนๆยังไงไม่รู้ เหมือนขึ้นขายังยังไงไม่รู้อะขาแมงมุม ตรงนี้ฮิวเสร็จโอเค กีตาวิทยาเดี๋ยวเอาแบตเตอร์ก่อนครับ ยี่สิบห้า โอ้จะตีนะเดี๋ยวผมดักอยู่ตรงนี้โอเคสวย ผมกลับนะผมกลับกีตาร์น่าจะเข้าครับโอเค ตรงนี้จะทันเหรอมันจะวิดหัวแล้วนะมันจะทันเหรอไม่น่าทันนะ เดี๋ยวผม speed ตีได้ครับไม่น่าทันแล้วโอเคตายแล้วโอเคสวย กีตาฉีกซ้ายเดี๋ยวเราเร่ง speed จากเส้นใยเอาครับ วิ่งยาวๆวิ่งไปยาวๆ ได้ทีสวยครับ เนี่ยคือแมงมุมมันเล่นง่ายนะ คือแบบว่าถ้าเกิดใหญ่พออ่ะคือมันเล่นได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดไปเจอแบบ ตีที่แบบจุกหนักๆเนี่ยโอ้โหเหนื่อยครับเหนื่อยมากครับ ต้องบอกว่าคลิปนี้ผมอัดมาน่าจะร่วมสองวันนะไม่ได้ช็อตจริงๆครับด้วยความที่ผมไม่ได้เป็น main แมงมุมด้วยไม่ค่อยได้เล่นด้วยครับ ก็จะแบบเดือดๆด่าๆนิดนึงมีรอยเท้า น่าจะเป็นแบตเตอร์ถ้าเกิดให้เดานะครับ สามเครื่องสามคนตอนนี้คือเกมมาเป็นของ hunter แล้วนะ ยิงมาโดนยิงมาโดน น่าจะช่วยได้แหละ ไล่ตามคนเดิมครับ อู้ไม่โดน แต่รอไปนิดนึง อ๋อนี่ไม่รอดละโอเคสวย แบตเตอร์ standby ครับต้องลองโดนตีน่าจะเดินมาไม่ทันปะเขาเดินช้าโอเคสวยครับ งามอย่างไทย งามอย่างไทย แล้วจังหวะนี้แบตเตอร์ก็จะช่วยไม่ได้นะต้องให้ทางด้านของนักเต้นมาช่วยนะครับนักเต้นอ่ะตอนแรกยื้อเกมดีมากเลยนะ นักเต้นคือยื้อเกมต้นเกมคือดีมากคือเราตัดสินใจถูกนะที่เราแบบไม่ไล่นักเต้นต่อถ้าเกิดไล่นักเต้นนี่อาจจะแบบ เครื่องอาจจะพร้อมจุดไปแล้วก็ได้นะ เข้าไม่เข้า รอยิงใหญ่ครับเดี๋ยวก็ยิงใหญ่ได้เราน่าจะตีเขาล้มได้โอเคสวย เจ็บห้าสิบจ่ายอ่ะจ่ายไฟวิวจ่ายเพื่อ จ่ายเพื่ออุ้ยโดนตีหนึ่งทีกลับได้ครับสอง step สวย เอ่อเครื่องไม่สั่นเลย เครื่องไม่สั่นเลยต้องเอานักเต้นให้เจอก่อนครับโอเคหูขึ้นครับ ตรงนี้มีกล่องเร็ว เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าแบตเตอร์ลุกเดี๋ยวเรา เราเทได้นะครับ ไปทางโซนประตูเก่า หูขึ้นอยู่นะ หูเด้ง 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 เด้ง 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 ไม่รู้อยู่ลายไหนอะอย่าลืมนะระหว่างเล่นดู skin ไปด้วย แต่ว่าส่วนตัวผมว่าไปทำก็ได้นะ กิจกรรมมันไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้นครับ แค่หกร้อยตั๋วก็ได้รับไปแบบฟรีๆแล้วนะ มีไหมแถวนี้ อุ้ยอยู่นี่ แอบไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ คิกเก็ตลูกครับ เหมือนเดิมครับ อย่างที่ผมบอกไว้ก็เทมาไล่ก่อน เอาคิกเก็ตให้ร่วงไปก่อน เพราะว่าเขาจ่าย exit pass แล้วเขาจะลุกไม่ได้ละ เล่นเครื่องโง่ครับ เดี๋ยวไล่ต่อ เดี๋ยวผมจะพยายามห่อใยให้ทุกคนได้ดูนะ แต่ว่าแบตเตอร์อาจจะยังห่อไม่ได้ครับ ต้องไปห่อหมกฮวกที่นักเต้นหญิงนะ เคลียร์ไป มันเหมือนแบบบัลเล่เลยแหละใช่ไหม skin นี้ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ถ้าโดดกลับได้ครับ สวย โอ้ยังมีบอลอยู่เว้ย น่าจะร่วงละ รอบนี้น่าจะร่วงไม่น่ารอด แบกอ๋อ เครื่องไม่สั่นเลยอ่ะ เครื่องนิ่งมาก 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 โอเค เสร็จ เอ้า เมื่อกี้ผมไม่เห็นเครื่องสั่นนะ รู้ว่าเขาปล่อยมือพอดี เดี๋ยวดักๆนิดนึงนะ แต่ว่าเขาก็ยื้อเกมได้อยู่นะ เครื่องกลางมีปั่น น่าจะประมาณสักสี่สิบ มีกล่องเร็วครับ เช็คก่อนจ้า อยู่บอ อยู่บอ หูยังขึ้นอยู่นะ นี่ไง โอ้เดี๋ยวดูดูสเต็ปเขาเดินนะ เขาเดินดีนะครับ ก็เดินลายสวยมากเลยนะ นักเต้นอะทำเราเสียเวลาเยอะ แล้วก็แมงมุมเนี่ยมันพังไม้ค่อนข้างช้ามากครับ ช้ามากนะ ผมว่าฮาราบารูช้าแล้วตัวนี้ช้ากว่าฮาราบารูครับ โอ้แล้วใหญ่เหมือนจะไม่พอ ใหญ่เหมือนจะไม่พอในการห่อหมกฮวก หมดไปจ้า น่าจะเก็บสี่แหละเกมเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูแอนิเมชันในการห่อใยด้วย โอ้แล้วดูดูดูลายเขาเดิน ผมต้องเคลียร์ไม้ครับ คือมันไล่ยากอะถ้าเกิดมันไม่เคลียร์ไม้นี่คือแบบเขาวนเรื่อยๆนะ แล้วเขาจะอ้อม ต้องเคลียร์ คือไม่เคลียร์เขาวนวนจนลูกบวช ยิงใยได้หนึ่ง สวย ใยสิบแปดครับ คือแบบจังหวะถ้าเกิดมันจะไม่ใช้ใยมันก็ไม่ได้นึกออกปะคือจะไม่ใช้ใยมันก็ไล่ยากอะดูดิโคตรนิ่ง โคตรนิ่ง โคตรนิ่ง โคตรซิ่ง โคตรซิ่ง โคตรนิ่ง ยิง โอเค เดี๋ยวต้องรอเก็บใยก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเดินไกลๆเขานิดนึงครับ เดินไกลๆหน่อย เดี๋ยวเขาแบบเห็นเราจะห่อใยแล้วเดี๋ยวเขากดยอมแพ้นะ ไม่ได้ดูห่อใยพอดี ก็นี่ก็จะเป็น skin ใหม่ล่าสุดครับ ใต้แสงสปอตไลท์นะครับ เพื่อนๆชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะ แล้วก็ตั๋วที่ได้มาเนี่ยเพื่อนๆไปแลกกาชาหมดหรือว่า ได้ skin ของเจ้าแมงมุมมาแล้วหรือเปล่าครับนี่ดูให้ดูรอบๆไปไง ก็สวยนะหน้าสวยแต่ว่าผมว่าขามันหลอนไปหน่อยมันเหมือนขึ้นขายังครับ อันนี้ก็เป็นหอมหมกฮวกเรียบร้อยโอเคไปเก็บเก็บสี่กันไปครับผมก็อย่าลืมนะมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันแล้วก็ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผม mobydick Channel เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ